สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับที่กำลังจะออกรถใหม่ แต่ลังเลระหว่างรถป้ายแดงกับรถมือสองนะครับว่ายอดผ่อนเนี่ยมันจะต่างกันเยอะไหมนะครับ วันนี้นะครับโอจะพามาดูนะครับ รถป้ายแดงที่ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถที่โอนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นตัวไหนรุ่นไหน แล้วมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจกว่ารถมือสองเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นตัว เอทีฟ นะครับตัวสปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยมีจริงนะครับราคาถูกกว่ารถมือสองบางรุ่นอีกนะครับแถมยังไม่ต้องมาจุกจิกและดูแลรักษามากมายนะครับเพราะว่า เอทีฟ ตัวนี้นะครับมีรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับตัวนี้มันน่าเล่นไหมมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับ มาดูไฟหน้ากันนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีโครเมียมตัดมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถัดมาหน่อยนะครับมาดูล้อนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นลายเดียวเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตยันตัวท็อปนะครับขอบ สิบหก นะครับหน้ายางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับไฟเลี้ยวนะครับเขาจะอยู่ตรงแก้มรถนะครับถัดมานะครับประตูเป็นแบบ Smart Entry นะครับ แล้วก็กุญแจเป็นแบบ Smart Key นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ก็ได้ push start มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับ ดูภายนอกเนี่ยแทบจะไม่เห็นความต่างอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ครับคิ้วตกแต่งฝากระโปรงท้ายของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบดำด้านนะครับแต่ว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแบบดำเงานะครับตรงเสาอากาศนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับรุ่นอื่นจะเป็นแบบครีบฉลามแต่ลูกค้าสามารถซื้อติดเพิ่มเปลี่ยนได้นะครับแทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรเลยนะครับสำหรับภายนอกตัวสปอร์ตนี้นะครับและราคาก็ยังถูกลงไปอีกนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับว่าไอ้ราคาเนี้ยผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยมันจะได้ออปชั่นไหมหรือว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่กระจกนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ปรับพับไฟฟ้านะครับมี central lock ให้นะครับปรับกระจกก็แบบไฟฟ้านะครับ แถมฟังก์ชันนะครับมีตัวนี้นะครับปุ่ม auto start stop นะครับตัวปุ่มปิด วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับพวงมาลัยเขานะครับก็จะเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับมีปุ่มควบคุมวิทยุฝั่งนี้นะครับรับสายวางสายนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่ม drive นะครับสามารถขับขี่แบบ power mode แล้วก็ eco mode นะครับส่วนตรงนี้นะครับหน้าจอเขาจะเป็นแบบคลาสสิกเลยนะครับเป็นเรือนไมล์แบบเข็มอนาล็อกนะครับได้ความเท่ไปอีกนะครับมาดูภายใน ชัดๆนะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่เบาะผ้าเขาเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาน้ำหกเนี่ยมันจะซึมหรือเปล่านะครับน้ำเนี่ยหกเนี่ยไม่ซึมนะครับมันจะกลิ้งอยู่ที่เบาะเนี่ยแหละเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับหน้าจอจะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ระบบสัมผัสได้นะครับตัวนี้จะเป็น Push Start แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ Toyota ก็ให้มาได้แบบล้ำมากนะครับแอร์เป็นแบบปุ่มกดนะครับ สามารถปรับ ความเย็นแล้วก็พัดลมได้นะครับตัวนี้จะมีที่ชาร์จมาให้อีกหนึ่งช่องนะครับไฟสามดวงนี้มันคือไฟอะไรนะครับไฟสามดวงนี้มันสำหรับการคาดเข็มขัดข้างหลังนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งเนี่ยขับไปอยู่เนี่ยตัวนี้มันจะดับไปไม่ต้องตกใจนะครับแต่ว่าถ้ามีคนนั่งอยู่เนี่ยไฟมันจะติดแล้วมันจะส่งสัญญาณ ว่าไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับถ้าเราคาดเนี่ยมันจะหายไปนะครับแต่ละปุ่มเนาะเกียร์นะครับตัวนี้เขาจะเป็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็เบรกนะครับก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับยกมือแบบนี้นะครับมีที่เก็บของสัมภาระ มีที่วางแขนให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเมื่อยนะครับเวลาขับขี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับว่าห้องสัมภาระท้ายเนี่ยมันจะกว้างหรือจะใหญ่แค่ไหนแล้วมันจะบรรจุของได้มากแค่ไหนและน่าใช้แค่ไหนนะครับตามมาดูเลยครับ ฝากระโปรงนะครับเวลาเราเปิดนะครับมันมีปุ่มกดตรงนี้นะครับเราสามารถกดเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องเปิดจากด้านในนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับห้องสัมภาระของเขานะครับจะกว้างมากนะครับดูสังเกตจากพลาสติกนะครับที่ดันยาวไปถึงข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะมีที่เก็บของให้อีก step หนึ่งนะครับสามารถวางรองเท้าวางสิ่งของอะไรได้นะครับ และก็มีอุปกรณ์ปะยางให้นะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าแหมอยากเอายางอะไหล่มาวางก็สามารถเอามาวางได้นะครับเราแค่ตัดโฟมที่เขาเอามาให้เป็นบล็อกนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยสามารถเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็เติมผิดเติมถูกตามมาดูเลยครับ วิธีสังเกตนะครับว่ารถรุ่นนี้มันเติมอะไรได้บ้างนะครับจะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า หรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับหรือว่า อี ยี่สิบ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครเผลอไปเติม เก้าสิบเอ็ด ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าออกเทนที่สูงอยู่นะครับแต่อย่าไปเผลอเติม อี แปดสิบห้า นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะครับแคมเปญนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะครับย้ำว่า แปดสิบสี่ งวดนะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแล้วใช้เงินดาวเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าอาจจะมองว่าเอ๊ะมันอยู่ประมาณเท่าไหร่อยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ถ้าใครมองว่าเอ้ยราคา หนึ่งแสน กว่าบาทเนี่ยมันมันสูงไปหรือเปล่าเราไปออกมือสองเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้เงินดาว โปรโมชั่นป้ายแดงก็มีเหมือนกันนะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทเองนะครับอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขฟรีดาวน์ไม่ค้ำเนี่ยลูกค้านะครับอาจจะต้องเคยมีประวัติผ่อนรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมาแล้วเกินหนึ่งปีนะครับและก็รถคันนี้ก็ยังอยู่นะครับหรืออย่างที่สองนะครับลูกค้าอาจจะไม่เคยมีรถมาก่อนแต่ว่าเป็นพนักงานบริษัทนะครับทำงานเกินหนึ่งปีมีสลิปเงินเดือนนะครับรับเงินผ่านบัญชีนะครับก็เอาตัวนี้แหละมาแนบเอกสารนะครับสามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้เหมือนกันนะครับและสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะครับที่เพิ่งจบมานะครับนับจากวันที่เราจบเนี่ยมาแล้วเกินสองปีนะครับสามารถมาซื้อได้เหมือนกันนะครับใช้พ่อแม่ค้ำได้เหมือนกันนะครับใครนะครับที่กำลังมองหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถที่มันประหยัดน้ำมันนะครับลองตัดสินใจดูนะครับว่าระหว่างป้ายแดงกับมือสองนะครับอย่างลูกค้าอาจจะมองว่ามือสองราคาไม่แพงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามือสองมีแวตมีดอกเบี้ยที่ราคาสูงนะครับแล้วก็การพิจารณาไฟแนนซ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่านยากนิดนึงนะครับ ลองดูนะครับถ้าใครสนใจนะครับช่องการทางติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับและก็ตากล้องนะครับ Toyota On Air นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะไม่พลาดแคมเปญดีๆนะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ